ทำไมขาตั้งกล้องตัวนี้สินค้าหมดบ่อย ซื้อไม่ค่อยทันกัน มาไม่ถึงสัปดาห์ก็หมดก็หมด เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหนึ่งเลยถ้าเทียบความคุ้มตัวนี้ราคาสองร้อยนิดๆแล้วก็ตัวนี้ราคาร้อยกว่าบาท อืมมันก็ต่างกันมากอะทุกคน สัมผัสการใช้งานตัวนี้ใช้ไปแป๊บเดียวก็เห็นไหม เนี่ยกล้องแก๊งละ เอาทิ้งไป ตัวนี้สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ด้วยการหมุน คุณอยากถ่ายมุมต่ำคุณก็แค่หมุนตรงนี้แล้วก็แค่นี้ ถ้าอยากถ่ายมุมสูงก็แค่หมุนแค่นี้ แค่นี้เอง หรือถ้าอยากถอดออกมาแบบนี้ก็ได้ สามารถเป็นที่จับมือถือสำหรับถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปได้ด้วย จะใช้งานกับพื้นแล้วก็แค่สุบใส่แค่นี้ ถ้าคุณอยากหมุนสามร้อยหกสิบองศาคุณก็แค่หมุนตรงนี้แล้วก็หมุนได้เลย แล้วก็ล็อกไว้ สามารถงัดออกมาแบบนี้ได้ คือมันค่อนข้างฟรีสไตล์สามารถจับได้หมด ถ้ามันสูงเกินไปใช่ไหมแล้วก็แกะแกะแล้วก็ ล็อกแค่นี้เอง ถ่ายคลิปวิดีโอนอกสถานที่สามารถจับเป็นกันสั่นได้ด้วย นอกสถานที่อย่างไปทะเลไปแบบจุดที่มีลมแรงๆสามารถห้อยถ่วงน้ำหนักตรงนี้ได้ แค่นี้ก็พอแล้วมั้งราคาสองร้อยกว่าบาทแล้วก็ตบลงแค่นี้เอง เขามีกระเป๋าจัดเก็บให้ด้วยใครที่สนใจนะราคาสองร้อยกว่าบาท พิกัดตะกร้าใต้คลิปเลยครับ